ครับผมพี่น้อง ปลูกต้นไม้เนาะครับเนาะบางครั้งเราทำงานเพื่อความสุข หรือว่า เราทำงานเพื่อเงินครับผม ครับผมความสุขนี่ไม่ใช่เงินเสมอไป ต้นไม้ครับผมเตรียมพร้อมเตรียมไปปลูกแล้ว หลายอย่างครับผม ครับผมพี่น้องสวัสดีทุกผู้ท่านนะครับเนาะหลังจากที่มาจากร้านค้า ร้าน ขายพันธุ์ไม้นะครับเนาะ ของที่พอไว้มันก็บ่พอ ครับผม ก็เลยไปหามาปลูกใหม่ครับผม บ่มีผู้ใดหูได้เลยนะครับเนาะพี่น้องอนาคต วันข้างหน้าสิเป็นจังไดครับผม เพราะว่าตามที่เบิ่งแล้วโอ้ บ่มีผู้ใดอยาก ใช้ชีวิต อยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่เลยครับผม บ่าวน้องก็เสียสร้างแล้วกันครับผม เพื่อวันข้างหน้าที่สวยงามครับผมไปปลูกกัน ครับผมพี่น้องเฮาก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเนาะครับเนาะความสุขไม่ต้องการ ไม่ใช่ว่าเฮาสิเริ่มต้นจากสิ่งใหญ่เสมอไปครับผม นะครับ คือหลักการในการปลูกครับผม ช่วงหน้าฝนนี่ขุดหลุมปลูกเลยครับผมแล้วก็อย่าเพิ่มใส่ปุ๋ยครับผมพี่น้องเพราะว่า มันสิทำให้ดินเข้มต้นไม้อาจสิ เสียชีวิตลงได้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ดินเฮาก็เบิดแต่ปุ๋ยครับ บรรยากาศครับผมอยู่สวนครับผมทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ดีมีแห้งครับผมทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตรครับพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตรครับผมอยู่ดีมีแห้งแล้วครับพี่น้องเนาะชีวิตคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนเกษตรพอเพียงครับผมพี่น้องกับบ่าวน้องครับผมไปลุยต่อครับ ท้อ ได้แต่อย่าถอยครับผมไป บรรยากาศทุ่งนาเขาครับ เหลืองแน่ธรรมดาครับ ครับผมบางครั้งถึงฝนจะตกเราก็ต้องสู้ครับพี่น้อง สู้เพื่ออะไร สู้เพื่อความฝันครับผม เราไม่มีใครรู้ อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรครับผม โชคชะตา ฟ้าลิขิตจะเป็นยังไง เฮาบ่รู้ครับ แต่ว่าเราทำ เพื่อให้ ธรรมชาติสมดุล เพื่อให้อากาศบนโลกใบนี้สดใส เราจะยิ้มสู้ไปด้วยกันครับผมสู้ครับ สู้ เริ่มต้นจากความสุขเล็กๆครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านเนาะ เฮาบ่ได้หวังผลว่า เริ่มจากสิ่งใหญ่ๆ ครับผม แต่เราเริ่มเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ความสุขนี่มันบ่ได้มาจากว่าเฮาสิมี เงินมีทองล้นบ่แม่นเด้อครับเด้อ แต่ความสุขมันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านเนาะ อนาคตเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครมองเห็น ทุกคนล้วนแล้ว แต่ สรรสร้างหรือว่า ต่างคน ต่างลองผิดลองถูกเฮ็ดหากันไปครับผมเพื่อที่จะได้สิ่ง ที่สวยงาม สิ่งดี หรือว่าผลตอบแทนอันมีค่าครับผม บ่าวน้องก็ ขอลุยต่อภายในสวนนะครับเนาะ นี่ครับผม หลังจากที่เอาหุ่นเอาหยังมาเรียบร้อย ครับผม บ่แม่นว่าเฮาสิสำเร็จภายในมื้อหนึ่งมื้อเดียวมันไม่ใช่ครับผม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนใช้เวลา ครับผม ท้อมีไว้ให้ลิงถือครับ เดี๋ยวลุยต่อครับ นี่แหละครับผมพี่น้องสิ่งเล็กๆครับผม ที่เรียกว่าความสุขครับผม บางคน ทำงานเพียงแค่หวังเงินเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดเกือบตายแทบตายผลสุดท้ายกลับมาเพียงแค่เถ้ากระดูกครับผม สมัยต่อไปนี่เงินทอง ของนอกกายนี่ สิบ่มีค่าอีหยังอีกเลยครับผมพี่น้องแม้แต่เงินนี่สิซื้อของก็บ่ได้ครับผม คนเฮาโรคภัยไข้เจ็บ เริ่มมาเบียดเบียนแล้ว อันตรายครับผมพี่น้องเฮาจงสู้และตั้งใจ อยู่ แบบพอเพียง อยู่ คือคนสมัยโบราณอันใด ยังไม่ตาย ก็หาใหม่ได้คนเฮาอย่า หลง กับวัตถุ เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ วัตถุนี่บางคนนี่วัตถุถือเขามารถยึดรถหยังก็ย้านอยากอายเขา บ่ได้ห่วงเลยว่าความตายเขาของเป็นไง คิดฮอดแต่ศักดิ์ศรีเจ้าของ ศักดิ์ศรีบอกเลยครับศักดิ์ศรีบอกเลยครับผมว่ามันกินบ่ได้สิ่งเล็กๆสิ่งละอันพันละน้อยแล้วค่อย เดินไปเรื่อยๆครับ เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อย่าหวังมาก กับ เงินทองกันบ่ครับผมคนมีเงินจนว่าก็ยังบ่มีเตียงนอนเนาะครับเนาะ อย่างนั้นก็สู้ๆต่อไปครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม หวังเพื่อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ ได้ดังใจหมาย อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกท่านครับผม รักษาตัวเองให้พ้นทุกข์ และ ปราศจากทุกข์ จงมีแต่ความสุข ชั่วกาลปาวสานเทอญครับพี่น้อง บ่าวน้องก็ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ก็สู้ไปด้วยกันกับพี่น้องคือกันครับผม ไปครับพี่น้องสู้ๆกันทุกผู้ทุกท่านครับผม พี่น้องยางนาต้นน้อยๆครับผม ที่ บ่าวน้องจัดการขึ้นมานะครับเนาะ เอาเม็ดมาเป็นถุงปุ๋ยแล้วก็มาเทลงไว้ครับผมในร่ม เขาก็ออกหน่อออกลูกออกหลานครับผม อีกจักหน่อยนี่ก็บ่ดนครับผม อันนี้สิแพร่กระจายเต็มเลยครับผม ทุกมื้อนี่ผมฮู้แล้วครับผมว่า เงินทองนี่บ่ได้มีค่าสำหรับผมหรอกครับผม ตอนนี้ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเงินทอง แม่นบ่ครับผม สมัยต่อไปนี่เงินทอง ของมายา ผมแทบคิดว่าอาจสิบ่มีค่าขึ้นมาเลยครับผม ตอนนี้ บ้านเฮา กำลังรุมเร้าครับผม แต่ว่าเฮายังมีทางออกซ่อยกันได้ อย่าตระหนัก อย่าตื่น เป็นไข้ เฮาเป็นไข้ ต้องกินยา รักษาด้วยสมุนไพรครับผม บ่ว่าสิเป็นขมิ้น กระชาย หอม กระเทียม ใบมะกรูด เอามาต้มใส่กัน แล้วสูดดมครับผม สูดดมครับพี่น้อง สูดดมเข้าไป อายุของคนเฮานี่ มันบ่ได้ยืนยาว เสมอไปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นคือคนเฒ่าสมัยก่อนเด้อครับผม ผู้ลางท่านว่า โอ้ อายุคนเฮานี่ คนนี่อายุ 100 ปี ไม่ใช่ครับผม คนเฮานี่ เห็นบ่ครับผมพี่น้อง เสือทำไม เสือไม่กลัว กระสุนของนายพราน เห็นบ่พี่น้อง เสือมันเลยสูญพันธุ์ ตายก่อน เต่านี่ เห็นอิหยังมากะย้าน หดหัวอยู่ในกระดอง เอาตัวรอดได้ เฮาก็ต้องพยายามเอาตัวรอดได้ครับผม เอาตัวรอดให้ได้ เพื่อให้อยู่ เพื่อสักวันหนึ่ง วันข้างหน้ามันสิดีขึ้น แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็สิได้เบิ่งลูกเต้า ลูกหลานของเฮา และญาติพี่น้อง เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกต่อไป เฮาก็สิมาบอกเล่าต่อว่า เอ้า หมู่เขาคือสูญหายตายจาก วันข้างหน้าเฮาแนมเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เราจะทำงานเพื่อความสุขหรือว่าเฮ็ดงานเพื่อเงินแค่นั้นแหละครับผม ถ้าทำงานเพื่อเงินนี่ อนาคตเฮานี่ วันข้างหน้า ทำงานเพื่อเงิน เฮาบ่แน่ใจว่าเฮาสิอยู่ได้ถึงมื้อใด เพราะว่าเฮาต้องออกไปเสี่ยง ออกไปสู้กับโลกภายนอก ไปแก่งแย่งชิงดีเนาะครับเนาะ แต่ว่าเราทำงานเพื่อความสุขก็คือผมอยู่ในป่าในดง ก็มีคนเข้ามาหา เฮาก็ต้องป้องกันเอา แม่นบ่ครับผมพี่น้อง เอ้า บ่าวน้องก็ต้องขอลาแล้วครับผม ฝากกดติดตามครับผม สู้ไปเรื่อยๆครับผม ฝนฟ้าก็เป็นใจ สู้ๆกันครับผม